เราจะมาหาซิกมากันนะคะ หรือว่าสัญลักษณ์แทนการบวก โจทย์คือเขาให้มาเป็นซิกมา i สามบวกห้า i เท่ากับหนึ่งถึงสิบนี่หนึ่งถึงสิบจะเท่ากับซิกมา i สามบวกซิกมาห้า i เท่ากับหนึ่งถึงสิบก็นี้ i สามบวกห้า i เท่ากับหนึ่งถึงสิบซิกมา i สามสูตรว่า n ส่วนสอง n ส่วนสองก็คือแทนได้เป็นสิบ สิบส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งก็เท่ากับสิบเอ็ดอย่าลืมว่า i สามอะต้องยกกำลังสองไว้ด้วยนี่บวกกับซิกมาห้าจะได้เป็นสิบคูณห้าแล้วเราก็ตัดทอนกันนะคะ นี่ตัดทอนได้เหลือเท่านี้ห้าคูณสิบเอ็ดเท่ากับห้าสิบห้าอันนี้ก็ไม่เกี่ยว ก็จะได้เป็นเท่ากับห้าสิบห้ายกกำลังสองบวกห้าสิบ ห้าสิบห้ายกกำลังสองก็คือห้าสิบห้าคูณห้าสิบห้ามันได้สามพันยี่สิบห้าบวกห้าสิบก็จะได้เป็นสามพันเจ็ดสิบห้าได้คำตอบแล้วค่ะ นี่